ถ้าคุณสามารถทำคลิป 1 ล้านวิวได้แบบออร์แกนิกนะ ดรพูดคำนี้นะ ผมจำได้เลย ให้คนซื้อของคุณ1%พอ คุณก็รวยแล้ว แล้วดรก็ขำ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเชื่อไหม ผมไม่รู้ว่าทุกคนน่ะรับสารเหมือนกัน แต่ใครเอาไปใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้ แต่ผมได้ยินคำนี้เข้าทางผมเลย ผมก็เลยกลับมาคุยกับแฟนผม เชื่อไหมว่าผมอะไม่ลงทุนแล้วนะ กับธุรกิจอะผมก็กลับไปนะ ถ่ายคอนเทนต์กับแฟนผมทุกวัน วันละ1คลิป ทุกคนครับ ถ่ายมา1เดือนไม่มีใครดูเลยครับ เป็นคุณคุณรู้สึกยังไงครับ เลิกไหมมีแชร์อยู่2แชร์ มีผมกับแฟนอะแชร์กันอยู่2คน และเราก็ทำทุกวัน ผ่านไป3เดือนก็ไม่มีใครดูครับ ผ่านไป6เดือนเชื่อไหมก็มีแชร์อยู่ประมาณสัก 3-4 แชร์พ่อแม่แฟนพ่อแม่ผมเนี่ยแหละ6เดือนนะ คุณว่าคนทำท้อไหมครับ ผมไม่ท้อหรอกเพราะ mindset ผมผ่านไงผมเข้าใจ3กฎนี้ไงแต่คนถ่ายเนี่ยท้อนะ จะเลิกแหล่ไม่เลิกแหล่นะครับแต่ผมก็พยายามเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจไอ้ดอกเบี้ยทบต้นนะ เราต้องเข้าใจคำว่าความสม่ำเสมอนะ เชื่อไหมผ่านมา1ปีก็ยังไม่มีใครดูครับ วันละคลิปนะครับ ผมถามทุกคนนะที่ฟังไลฟ์ผมอยู่เนี่ยคุณเลิกไหมถ้าผ่านมา1ปีแล้วอะทำวันละคลิปถ่ายทุกวันยังไม่มีใครดูคุณเลิกไหมตั้งแต่ปี66นะครับคุณรู้ไหมว่าผ่านมา1ปี6เดือนก็เหมือนเดิมครับแต่ผมเข้าใจความสม่ำเสมอครับผมเข้าใจกฎ 80-20 ครับผมกับแฟนทำ10 คลิปแล้วผมก็จะมาดูว่าเฮ้ยใน10 คลิปเนี่ยมีคลิปไหนที่ดีที่สุด 1-2 คลิป ผมใช้กฎที่2นะครับแล้วผมก็เอาคลิปที่ดีที่สุดเนี่ย2คลิปนั้นน่ะมาต่อยอดทำต่อคุณว่าวิธีคิดสำคัญไหมถ้าคุณเจอเพนแบบเนี้ย1ปี6เดือนแล้วไม่มีใครดูอ่ะคุณเลิกไหมล่ะ